ครับ
ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้เป็นการเปิดตลาด ประชารัฐถนนสายวัฒนธรรม ที่หน้า สนามหน้าที่ว่าการอำเภอภูสิงห์ เพื่อให้ พี่น้องประชาชนที่อยู่ตามแนวเขตชายแดน มีสถานที่ แลกเปลี่ยนสินค้า แล้วก็ ผลไม้ตามฤดูกาลพืชผักต่างๆ แล้วก็ สินค้าราคาถูกจากโรงงานที่ จะ นำมาจำหน่ายในวันนั้น พร้อมในโอกาสเดียวกันนี้ก็ทาง ผู้จัดงานเอง ก็จัดให้มี มวย มีการชกมวยขึ้น ศึก ดาวรุ่งวอเทคโน หลวงปู่สวง เพื่อเป็นการสนับสนุนของการเปิดตลาดประชารัฐถนนสายวัฒนธรรม อันนี้ก็ ส่วนกีฬานั้นก็ เป็นการเปิดโอกาสให้กับ เยาวชนที่รักการกีฬามวยไทยก็ได้มาศึกษาศิลปะแม่ไม้มวยไทย แล้วก็ถ้าเก่งก็สามารถเป็นเป็นอาชีพเลี้ยงตัวได้ ส่วน ที่จะ เป้าหมายจริงๆของการจัดนี่ก็คือ เพื่อให้พี่น้องประชาชนตามแนวเขตชายแดนนี่ มีสถานที่ แลกเปลี่ยนจำหน่ายสินค้าราคาถูก เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามแนวเขตชายแดน ซึ่งเรื่องนี้ก็ทาง จังหวัดและทางอำเภอก็มองเห็นก็ได้ ช่วยกันสนับสนุนโครงการนี้เพื่อให้ บรรลุเป้าหมายที่จะสามารถแบ่งเบาภาระให้กับพี่น้องประชาชน
ตลาดประชารัฐต้องชมอาเซียนขอเรียนเชิญค่ะ
ที่กระจายตัวจากเรียนท่าน
ดิฉันขอเรียนเชิญนะคะท่านสวัสดิ์คำขาวประธานสภาวัฒนธรรม
รับเกียรตินะครับทำการแสดงในพิธีเปิดการแข่งขันชกมวยไทยไฟท์ ถือว่าเป็นการซ้อมใหญ่นะครับน้องๆหนูหนู
ของหลวงพี่ เปิดสวนทันทีครับ อยู่ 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 เข้าในครับ อยู่ที่ว่าเข้าในจะไหลเข้าในครับ ยกเม น้ำเงินเพชรปลายฝน